สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เรื่องเกี่ยวกับการ Set up Action กีตาร์นะครับ ก็ มีคนซื้อไปกีตาร์หรือว่า เวลาเปลี่ยน saddle กับ nut หรือว่าเรียกบ่าบนกับบ่าล่างก็ได้ครับว่า เปลี่ยนใหม่แล้ว action จะสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ทำให้การเล่นกีตาร์มันยากขึ้น ก็เลยจะมาบอกวิธีกันว่า ทำเช่นไรมาแชร์วิธีกันนะครับ อย่างหนึ่งเลยเราก็ต้องมีกีตาร์ก่อน มีกีตาร์เสร็จเราก็ต้องรู้ก่อนว่า มันสูงหรือไม่สูง เราเล่นเจ็บมือไหมหรือว่ายังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กัน อุปกรณ์ของผมก็มี อย่างหนึ่งเลย จะเป็นตัว นี่ครับ จะเป็นอุปกรณ์ ตกแต่งธรรมดาเครื่องมือก่อสร้าง เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเขาเรียกกันว่าอะไรนี่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ มันก็จะมีแบบ หลายหัวมากเลย แต่เราจะเลือกใช้แค่หัวเดียวก็คือหัวที่มันใส่ กระดาษทรายได้ เพราะจะไม่อันตรายสักเท่าไหร่ อย่างที่สองก็คือไม้บรรทัด ไม้บรรทัดนี่ก็จะเป็นไม้บรรทัดอย่างนี้นะครับ แต่เราจะมาตัด กัน ตัดตรงไหน ตัดตรง ให้มันตรงกัน1มิลลิเมตรพอดี เราจะตัดออกไปเลย เพื่อใช้ในการวัด เราจะได้รู้ว่าเราจะควร ประมาณไหน ทำประมาณไหน ใช้กี่เซน ใช้กี่มิล อะไรประมาณนี้ครับ อันต่อไป คีมปากจิ้งจก กับ ไขควงปากแบน อันนี้ก็เรียกภาษาบ้านๆนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามวัสดุก่อสร้างทั่วไป แล้วก็อันนี้เหมือนกัน ใบเลื่อย แต่อันนี้ผมจะมาตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้สะดวกในการใช้งานมากขึ้น มาคู่กับใบเลื่อยเลย ก็คือ ตะไบขัดเล็บ อันนี้หาซื้อได้ตามร้าน เครื่อง พูดว่าไงดี พวกกิฟต์ช็อปต่างๆ อันนี้ก็หาซื้อง่ายอยู่ครับ ราคาก็ไม่แพงสักเท่าไหร่ ต่อไปเลย กระดาษทราย อันนี้ใช้กระดาษทรายเบอร์อะไรก็ได้ แล้วแต่ ความถนัดของส่วนบุคคล แต่ผมก็ใช้เบอร์หยาบๆหน่อย เพื่อ ว่องไวในการทำ อันนี้คือ ที่หมุน ลูกบิด อันนี้ก็ใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่มันจะเป็นเครื่องทุ่นแรงของเราเฉยๆนะครับ แล้วก็เหล็ก ขนาด 1 มิลลิเมตร แล้วก็ผ้านะครับ ผ้าเป็นผ้าคีริ้วธรรมดาก็ได้ หรือว่าผ้าเช็ดหน้าเล็กๆ โอเคครับ แล้วก็ปากกา โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ วิธีขั้นตอนการทำ Set Up Action กีตาร์อย่างหนึ่งเลย เราก็จะนำกีตาร์มาวางอยู่บนโต๊ะ แต่เราจะหาเป็นผ้ารองหรือว่าอะไรรองนะครับ นี่ผมจะใช้กระเป๋ากีตาร์ขนาดเล็ก ที่ผมมีอยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการขีดข่วนหรือถลอกใน ตัวไม้หลังกีตาร์นะครับ อย่างแรกเลยเราก็ต้องหยิบไม้บรรทัดที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ตัด 1 มิลลิเมตร ตัดได้เสร็จแล้วเราก็มาวัดกันก่อนว่า เราต้องแก้ตัวไหน เราก็วัดไปที่เฟส1กับเฟส2เราวางท่าไปเลยนะครับ บนเฟส แล้วเราก็วัด ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3 มิลลิเมตร แต่ถ้าให้ดี ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 หรือ 2 มิลลิเมตร แต่ผมว่า 2 มิลลิเมตรก็โอเคกว่า 1 มิลลิเมตรก็ได้ครับ แต่มันอยู่ที่ตัวกีตาร์บางตัวก็อาจจะติดเฟสไปเลย แต่ 2 มิลลิเมตรนี้น่าจะไม่ติดหรอกครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ในการ set up action แต่นี้ผมก็จะมาบอกว่าให้มันโอเคแล้วกัน อันนี้ก็จะอยู่ที่ 3 มิลลิเมตรนิดๆ ซึ่งตัวนี้ก็เล่นแล้วเจ็บมือมาก เราจะวัดที่เฟส1นะครับ เราจะวัดอีกทีก็ที่เฟส 12 หรือเฟส 8 หรือว่าที่เฟส 6 ก็ได้ แต่ผมจะวัดที่เฟส 12 ดีกว่า เฟส 12 ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรกับ 6 มิลลิเมตร ในสาย 6 นะครับ สาย 1 ก็จะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตร แต่ถ้าให้ดีอยากให้มันต่ำ อยากให้มันเล่นง่ายๆ เราก็จะให้มันอยู่ที่ประมาณ 3 มิลลิเมตรถึง 4 มิลลิเมตร แต่ถ้าต่ำกว่า 3 มิลลิเมตร มันก็อาจจะเกิดอาการติดเฟสได้ครับ อันนี้ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ โอเค เรารู้อยู่แล้วว่ามันสูง ขั้นตอนต่อไปครับ หยิบตัว ที่หมุนสายกีตาร์ออกมา แล้วเราก็หมุนสายกีตาร์ออก ทุกเส้นนะครับ หมุนเสร็จแล้ว ถ้าหมุนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะดึงสายตัวนี้ออก เส้น1เส้น2เส้น3ก็มาอยู่ฝั่งนี้ เส้น6เส้น5เส้น4เราก็จะมาอยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้เราก็ต้องแก้ทั้งตัวบ่าล่างและบ่าบนนะครับ เราจะเรียกว่าบ่าล่างบ่าบนแล้วกัน เราจะเรียกนะ saddle อาจจะเรียกยากกันสักนิดหนึ่ง ตัวโน้ตเลยเรียกว่าบ่าล่างกับบ่าบน เราก็จะหยิบเหล็กขนาด1มิลลิเมตรออกมานะครับ ซึ่งเป็น1มิลลิเมตรจริงๆ แล้วเราก็จะหยิบ ใบเลื่อย เราจะวางทาบตรงที่เฟสพอดีเลย วางทาบที่เฟสแล้ว เราก็ใช้ตะไบเลื่อย ตัวบ่าบน ให้มันตรงกับเหล็กขนาด1มิลลิเมตรพอดี จะฝนถึงสายที่4เท่านั้นนะครับ ส่วนสายที่1กับสายที่2เราจะใช้เป็น ที่ตะไบเล็บแทน เพราะถ้าเราใช้เป็นตัว ใบเลื่อย มันก็จะทำให้ตัวนี้มันกว้าง ถ้ากว้างเสร็จ เราใส่สายไปปุ๊บมันจะหลวมแล้วมันก็จะตีกับตัวบ่าบน แล้วมันจะทำให้เสียงสั่นครับ เราก็ต้องซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่อยู่ดี เราก็เลยใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า ฝนนะครับ ให้มันได้ เท่ากับขนาดเหล็ก พอโอเคแล้วนะครับ เราก็ใช้ผ้าเช็ดออก ทำความสะอาดซะหน่อย พอได้แล้ว ทำตัวบ่าบนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูบ่าล่างครับ บ่าล่างนี่เราก็จะใช้ ผ้าคลุมตัวหมุดกีตาร์ก่อน แล้วเราก็หยิบตัว ไขควงปากแบนขึ้นมา งัด เพื่อนำร่อง เราจะใช้ผ้าก่อนเพราะมันจะได้ไม่โดนตัวหมุด เพราะตัวหมุดนี่จะเป็นพลาสติกอะครับ เราก็จะทำให้ตัวหมุดเสียหายได้ เราก็เลยใช้ผ้ารองไว้ ทำงี้ขึ้นทุกสายครับ ค่อนข้างจะ นานหน่อยไม่ค่อยชำนาญ พอเราใช้ ตัว ไขควงปากแบนงัดขึ้นมาแล้วเราก็หยิบครีมปากจิ้งจกขึ้นมา แล้วก็หมุดไปเหมือนเดิมแล้วก็ดึงออกทีละหมุด แล้วเราก็แยกไว้ก่อนนะครับ บางตัวก็ออกยากเหมือนกัน เราก็หยิบตัว ออกง่ายมาก่อน ถ้าบางตัวเรายังไม่ออกเราก็มางัดใหม่ แต่เราก็ใช้ผ้ารองไว้เหมือนเดิมนะครับ มันอาจจะลำบากแต่ของเราจะได้ไม่เสียหาย ค่อยๆงัดไปนะครับ ออกมาแล้วเหลือมุดสุดท้าย มุดสุดท้ายก็ออกมาแล้วเรียบร้อย นี่ จากนั้นเราก็ จะทำการดึงสาย ออก เราก็จะแบ่งฝั่งเหมือนเดิม สายเส้นที่1สายเส้นที่2อยู่ฝั่งนู้นสายเส้นที่6สายเส้นที่5เส้นที่4ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ออกเราก็ล้วงไปหน่อยถ้าเป็นตัวที่มีหมดนะครับ เราก็ไปดันมันขึ้นมา เราดันจากด้านในไม่เป็นไร โอเค เมื่อเรานำมูลออกเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ตัวนี้มา ที่เรียกกันว่าบาล่างนี่ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะหนาและสูงพอสมควร เมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณ5 กับ 6 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เรา เอากีตาร์ลงก่อนนะครับ 5-6 มิลลิเมตรมันก็ค่อนข้างสูงมาก ทีนี้เราเอาปากกามา เราก็จะมาติ๊ก ให้มันอยู่ใน ขนาด3มิลลิเมตรเราก็หักไปก็เหลือประมาณเอาออกไปประมาณ2มิลลิเมตรหรือ3มิลลิเมตรก็ได้แล้วแต่ เราก็ตีเส้นเลยนะครับ พอตีเส้นได้แล้ว เราก็หยิบอุปกรณ์ตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะมีค่อนข้างจะมีราคา แต่จะใช้ได้หลายประเภทเลย น่าซื้อมาลองอยู่ครับ เสียบไฟ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟแค่ 18 โวลต์เท่านั้นเอง ไม่กินไฟสักเท่าไหร่ พอได้แล้ว ก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นี่ครับ เราจะใช้แค่หัวทรายตัวที่เป็นนี่เท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเป็นหัวอื่นก็ใช้ได้ แต่สำหรับมืออาชีพเขาใช้กัน จะใช้ในงานประเภทอื่นด้วย มันปรับระดับได้ ความแรง ความเบา เราก็ปรับอยู่ใน ขนาดปานกลาง แล้วเราก็มาฝนกัน นี่ครับ พอผมใช้ตัวนี้ได้เสร็จ มันก็จะบางลงขึ้นมากเลย เพราะถ้าเราใช้กระดาษทรายอย่างเดียวอ่ะ มันก็ได้ แต่ถ้าเราจะถูให้มันลดไปเป็นมิลเนี่ย ใช้เวลานานมากครับ ก็ประมาณสักหลายนาทีเลย บางทีกับครึ่งชั่วโมง มันบางเสร็จแล้ว แต่ ถ้ายังไม่มืออาชีพสักเท่าไหร่ มันก็จะยังไม่ ตรง เราก็เลยใช้ตัวนี้ ถามว่าทำไมต้องใช้กระดาษทราย ในเมื่อตัวเมื่อกี้เป็นหัวทรายเหมือนกัน หัวเป็นกระดาษทราย ถ้าเรายังใช้เครื่องไม่ชำนาญยังไงครับ มันก็ ยังจะไม่โอเค อยู่ดี แต่มือเราค่อนข้างจะโอเคกว่า แต่ถ้าใช้ให้ใช้มืออย่างที่บอกเมื่อกี้มันก็จะใช้เป็นเวลานานมาก เราก็ใช้กระดาษทรายฝนอีกที เพื่อจะแต่งให้มันเรียบ เราก็ฝนไปฝนไปเรื่อยๆ นี่ทีนี้ก็จะเรียบเลย วางกับโต๊ะได้ ได้สบายเลยครับเดี๋ยวดูวางกับโต๊ะได้ เมื่อกี้นี่วางกับโต๊ะไม่ได้ ถ้าวางกับโต๊ะได้นี่คือมันเรียบมากแล้ว พอเราได้ตามที่เราต้องการแล้วใช่ไหมครับ ขึ้นมา ผมคัดนิดหน่อยดีกว่า เพื่อความสวย ได้ตามที่ต้องการแล้ว เราก็ นำอุปกรณ์พวกนี้ลงไปก่อน แล้วเราก็เอากีตาร์เราขึ้นมา สำหรับกีตาร์บางตัวนะครับ มันก็จะมีตัว นี่ไปให้ด้วย สำหรับบางคนที่ไม่รู้หรือไม่ค่อยได้เปลี่ยนให้ช่างเปลี่ยนเองอะไรประมาณนี้ นี่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน เขาเอามาลองให้มันสูง บางตัวก็สูงปี๊ดเลย ไม่รู้จะลองทำไม แต่แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ต้นสังกัดเขา มันอาจจะมีความหมาย แต่เรามาปรับแค่ตัวนี้ก็พอไม่เป็นไรครับ ใส่ไว้เหมือนเดิม แล้วก็เอาใส่ไว้ ต้องด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นอย่างนี้ จะเป็นสาย1กับสาย2แต่ตัวนี้บาร์มันจะสูงอยู่แล้ว แต่ในการเล่นมันค่อนข้างจะโอเคอยู่ แต่เมื่อกี้ก็ สูงไปหน่อย ถ้าเรา ไม่เห็นให้ร่องมันหรือซื้อมาใหม่นะครับ วิธีการทำเลย แล้วก็ จะมาวัดกัน ตัวช่องแต่ละช่อง ความห่างอย่างเงี้ยครับ แต่ละสายจะอยู่กันที่1เซนติเมตร มันจะห่างกันที่1เซนติเมตรพอดี เราก็ถ้าเราอยากให้มัน ถ้าใหม่ๆมันก็จะไม่เข้า เราก็ ฝนลงไปนิดหน่อย อันนี้ไม่เป็นไรครับ ให้มันเป็นรางเฉยๆ แต่ตัวนี้ตัวเก่าแล้วผมบอกไว้เฉย ฝนเสร็จเราก็หยิบสาย6ขึ้นมา ทำการใส่สายให้เรียบร้อยครับ พอเราใส่หมุดเสร็จกีตาร์ใส่สายหมุดใส่กีตาร์เสร็จ เราก็ยกกีตาร์ขึ้นมา แล้วเราก็หยิบตัวประแจ ไม่ใช่ประแจสิ หยิบตัว ที่หมุนคอกีตาร์มา หมุนบิด หมุนลูกบิดมา พูดผิดไม่ใช่หมุนคอครับ หมุนลูกบิดกีตาร์ แล้วเราก็ ทำการตั้งสายกีตาร์ นี่ครับพอเราตั้ง หมุนสายกีตาร์เสร็จเราตั้งสายเรียบร้อยครับอันนี้ก็ตั้งอยู่ในคีย์ E ไม่มี drop ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เอาไม้บรรทัดตัวเดิมมาเช็คว่ามันลดลงไหม โอ้โห อันนี้เหลือประมาณ3กับ4ครับ อันนี้เหลือ3มิลลิเมตรเอง ตัวนี้เป็น2แล้วนะครับ โอ้2กับ1กับ2ด้วยอันนี้ตัวนี้เป็น2ก็จะต่ำลงมากเวลาเล่นก็ โอ้โหเล่นง่ายมากครับตอนนี้ ก็ ใช้ได้ครับวิธีนี้ ก็อยากจะแชร์กันให้ รู้ว่า ในการ set up กีตาร์ก็ไม่ได้ยากสามารถทำได้อยู่ที่บ้านหรือว่าใครที่มีกีตาร์หลายตัวแต่ถ้าไม่มั่นใจจริงๆก็ ให้ทาง ช่างทำกีตาร์หรือช่างซ่อมกีตาร์ทำให้ก็ได้ครับถ้าเราไม่มั่นใจในฝีมือหรือว่าไง แต่ทางเขาก็ มืออาชีพกันอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างจะโอเคหน่อย ก็ขอฝากด้วยนะครับกับคลิป set up กีตาร์